สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษในรายวิชาแกรมมากันนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ Alphabet นะคะ กับคุณครูโรสนาเปรมใจชน หรือจะเรียกว่าครูโรสก็ได้ค่ะ เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ เรามาดูซิว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัว เก่งมากค่ะ 26 ตัว ใน 26 ตัวอักษรนี้ มันจะมีเสียงสระอยู่ 5 ตัว ใครจำได้ไหมเอ่ย ใน 5 ตัวนี้มี A E I O U จำได้แล้วใช่ไหมคะโอเค ฉะนั้นเรามาเรียนรู้การอ่านเลยนะคะ ถือซะว่าเป็นการทบทวนของน้องอนุบาลเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
ต่อไปเรามาดูซิว่าเด็กๆสามารถบอกคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรในภาษาอังกฤษ A ถึง Z ได้หรือไม่ เรามาลองดูกันนะคะ
Let's learn vocabulary from alphabet. เรามาเรียนรู้คำศัพท์จากตัวอักษรภาษาอังกฤษกันนะคะ มาพร้อมกันเลย พูดพร้อมๆกันกับคุณครูเลยนะคะ เรามาดูซิว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่เรารู้จัก A ant มด B bird นก C cat แมว D dog สุนัข E elephant ช้าง F fish ปลา G giraffe ยีราฟ H horse ม้า I ice cream ไอศครีม J juice น้ำผลไม้ K king พระราชา L lion สิงโต M monkey ลิง N nest รังนก O orange ส้ม P pig หมู Q queen พระราชินี R rabbit กระต่าย S sun ดวงอาทิตย์ T tiger เสือ U umbrella ร่ม V van รถตู้ W whale วาฬ X xylophone ระนาด Y yo-yo ลูกดิ่ง Z zebra ม้าลาย เป็นไงบ้างคะเด็กๆ คำศัพท์ได้แล้วนะคะ ต่อไป
วันนี้คุณครูมีการแนะนำในการเขียนตัวอักษร A ถึง Z ตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก เพื่อให้นักเรียนรู้จักการสังเกตจะได้เขียนถูกต้องและรวดเร็ว คุณครูจะเริ่มที่ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ก่อนนะคะ จบไปปุ๊บเราค่อยๆขึ้นตัวพิมพ์เล็ก เราจะได้ไม่สับสนในการเขียนนะคะ เราไปลองกันเลยนะคะ
เรามาดูที่ตัว A เลยนะคะ ขีดขึ้นไปข้างบน แล้วลงมา แล้วก็ขีดตรงกลาง 1 2 3 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 ขีดขึ้นไปลงมา 2 ขวางตรงกลาง 3 ต่อไปเราจะไปตัว B 1 2 3 1 2 แล้วก็ 3 โค้งลงมา ลองอีกครั้งหนึ่ง ขีดลงมา 1 2 3 ต่อไปตัว C เส้นเดียวโค้งลงมาเลย เส้นที่ 1 โค้งมา อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขีดโค้งลงมา เป็นตัว C ต่อไป D ลากลงมาแล้วก็โค้งเป็นตัว D นะคะ 1 โค้ง 2 อีกครั้งหนึ่งนะคะ 1 2 เรามาดูทิศทางในการเขียนนะคะ ตัว E 1 2 3 4 ลากลงมา 1 2 3 และก็ 4 อีกรอบหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 ต่อไปเราจะไปตัว F นะคะ ขีดลงมา 1 2 3 1 2 3 ลองอีกครั้งหนึ่ง 1 2 3 ต่อไปตัว G จะโค้ง แล้วก็ลากเส้นลงมา เส้นที่ 1 โค้ง ต่อไป เส้นที่ 2 ลงมา ลองอีกครั้งหนึ่ง โค้ง แล้วก็ลากลงมา ต่อไปตัว H ขีด2ขีด แล้วก็ขีดขวางตรงกลาง 1 2 3 อีกรอบหนึ่ง 1 2 3 ตัว I ขีดลงมา 1 2 3 ขีดลงมา 1 2 3 ต่อไปคุณครูทำคัดมาครั้งเดียวพอนะคะ 1 2 ตัว J ขีดลงมา 1 แล้วก็ 2 ตัดข้างบน ต่อไปตัว K ลากลงมา 1 เฉียง 2 3 1 2 3 ตัว L ขีดลงมา 1 แล้วก็ลากออกมาเป็น 2 1 2 ต่อไปตัว M ลากลงมา 1 2 ขึ้นไป 3 ลงมา 4 ลากลงมา 1 ลงมา 2 3 4 ตัว N ขีดลงไปข้างบน แล้วก็เฉียงลงมา 2 แล้วก็ขีดลงไปข้างบนอีกเป็น 3 1 2 3 ตัว O เส้นเดียวกลมๆ คุณครูทำตัวอย่างแค่ครั้งเดียวนะคะ ต่อไปตัว P ลากลงมาแล้วก็โค้ง เส้นที่1ลากลงมาแล้วก็โค้ง ตัว Q กลมๆเหมือนตัว O แล้วก็มีหางลงมา กลมๆ เส้นที่1 เส้นที่2 ลากเฉียงลงมานิดนึง ตัว R ขีดลงมา1โค้งแล้วก็ออกมา ขีดลงมา1โค้ง 2 ลากลงมา3ตัว S เส้นเดียวโค้งทั้งบนและล่างขีดลงมาต่อไปเป็นตัว T ลากเส้นลงมาก่อน1แล้วก็ตัดหัวข้างบน 1 2 ตัว U ก็เส้นเดียวโค้งๆตัว V ลาก1 2ต่อไปตัว W ลาก1 2 3 4 1 2 3 4ตัว X ลากเฉียงมา1กับ2 1 2 ลากลงมา เฉียงลงมา ต่อไปตัว Y 1 2 3ตัวสุดท้ายตัว Z 1 2 3 ต่อไปเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ลาก1แล้วก็มา2เริ่มเลยนะคะ1แล้วก็2แล้วจะดู A อีกแบบหนึ่งนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ กลมๆนะคะ แล้วก็ขีดลงมาเนี่ย ตัว B นะคะ ลากลงมา แล้วก็โค้งๆกลมๆนะคะ 1 2 ต่อไปตัว C ลากเส้นเดียวเหมือนตัวพิมพ์ใหญ่เลย ลากลงมา ตัว D กลมๆก่อน แล้วก็ลากเส้นลงมา เส้นที่1 เส้นที่2 ตัว E ลากจากตรงกลางก่อนนะคะ แล้วก็โค้งลงมา 1 แล้วก็2 ต่อไป เราจะไปตัว F กันนะคะ เราจะเขียนจากส่วนหัวลงมาก่อน แล้วก็เส้นขวางไว้ตรงกลาง 1 2 ตัว G กลมๆก่อน แล้วก็ลากหางลงมา เส้นที่1 โค้ง แล้วก็เส้นที่2 ลากหางลงมา โค้งนิดนึง ตัว H เส้นที่1 แล้วก็โค้ง เส้นที่2 ต่อไปเป็นตัว I นะคะ เส้นเดียวแล้วก็มีจุด 1 จุดข้างบน ตัว J ก็เหมือนกันลากลงมาโค้งหน่อยหนึ่ง เลยเส้นหน่อยหนึ่ง โค้งลงมาแล้วก็จุดข้างบน K ลากเส้นลงมาแล้วก็เฉียง เส้นที่1 ลากลงมา เส้นที่2 เฉียงลงมา แล้วก็เฉียงลงมาข้างล่างด้วยนะคะ ตัว L เส้นเดียวยาวๆลงมา 1 ต่อไป M มีส่วนโค้งด้วยนะคะ เส้นที่1 เส้นที่2 โค้งลงมา เส้นที่3 โค้งลงมา ต่อไปตัว N ลากลงมา 1 แล้วก็โค้งมา 2 1 2 O กลมๆเหมือนตัวพิมพ์ใหญ่ เส้นเดียวกลมๆ ตัว P ลากหางลงมาแล้วก็ทำโค้ง 1 2 ตัว Q ทำตัวกลมๆก่อนลากหางลงมา เส้นที่1โค้งลงมา ลากหางยาวลงมา2ตัว R ขีดลงมา แล้วก็เฉียงขึ้นไปข้างบน โค้งนิดนึง1 2ตัว S เส้นเดียว โค้งบนโค้งล่าง 1ต่อไปตัว T เส้นที่1ลากลงมา เส้นที่2ตัด U โค้งเส้นที่1แล้วก็ลากลงมา2ตัว V 1 2ตัว W 1 2 3 4 1 2 3 4 เหมือนตัวพิมพ์ใหญ่เลยนะคะ ตัว X ก็เหมือนกันเฉียง 1 2 ตัดกันนะคะ เส้นตัดกัน ตัว Y ในเส้นที่1 เส้นที่2ตัว Z หรือ Z นะคะ 1 2 3 หลังจากนักเรียนได้เรียนรู้การเขียนตัวอักษรทั้ง 26 ตัวทั้งแบบพิมพ์ใหญ่และแบบพิมพ์เล็ก คุณครูมีภาระงานให้นักเรียนนิดหนึ่ง ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน English Exercise แบบฝึกหัดที่ 1 และที่ 2 หน้า 2 ถึงหน้า 5 เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย